สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม yulgang PC ทุกคนนะครับขณะนี้ก็อยู่กับ KIKKOK Channel นะครับ ตอนนี้เราทำคลิปเกม yulgang PC เป็นหลักนะครับตอนนี้ขออัปเดตนะครับตี้นินฟาร์มหูเวล2ของผมหน่อยนะครับ ตอนนี้เลเวล65 แล้วนะครับเลเวล65 แล้วตอนนี้หลังจากที่ลงคลิปไปเพื่อนๆก็แนะนำว่าให้ใช้กล่องมังกรช่วยในการเก็บของนะครับ อันนี้ก็ซื้อใส่ให้ 1 ตัวแล้วนะครับ ตัวอื่นก็ไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ตี้ 3 ตัว ตอนนี้ผมเปิดอยู่ 2 ตี้นะครับ ตี้นินจาฟาร์มหูเวล2เนี่ยผมมี 4 ตัวนะครับ อีกตี้หนึ่ง8 ตัวนะครับ รวมเป็น 12 จอนะครับ อันนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ได้มาคืออะไร อันนี้คือผมเปิดให้เก็บของแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นแบบอิสระนะครับ เนี่ยฮะ ผมได้มาแล้วนะครับ ประดับนะ1ชิ้นนะครับ ก็คือสร้อยเทพสวรรค์นะครับ เป็นประดับเลเวล60นะครับ อาจจะยังไม่ดีถึงขั้นหูเลเวล2นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มีค่าชีวิต 20 พลังปราณค่าพลังปราณเพิ่มอีก 20 นะครับ ความแม่นยำ10 การหลบหลีก10 นะครับ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเอามา เอาเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ในเป้นี่แหละนะครับ แล้วก็นะฮะอาวุธ top ใช่ไหม น่าจะเป็นพิน top นี่ครับ ได้คันธนูเทพ9ฟ้า คันธนูวิญญาณอสูร ดาบพญายม กระบี่ฟ้าดิน พินบุหลันนะครับ อันนี้เป็นแก๊งอาวุธ top นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆน่าจะไม่ top เดี๋ยวนะถ้าไม่ top ขายเอาเงินดีกว่า น่าจะรวยดีอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือซื้อกล่องราคา 150 155M นะครับ ก็น่าจะได้คืนอยู่มั้ง ได้อาวุธ top มาเพียบเลยนะครับ 1 กล่องก็คือดูแล้วไม่ขาดทุนนะครับ อันนี้เราเอามาขาย เอามาขายเพิ่มอีก เอามาขาย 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 เอามาขายไหมครับ 73M แล้วนะครับ เงินติดตัวอีก 73M แหม่ใช้ได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับตี้นินฟาร์มของเรานะครับไปะเดี๋ยวจะพาไปดูตำแหน่งที่ผมฟาร์มอยู่ปัจจุบันนะครับส่วนตี้หลักตอนนี้ก็ตีอยู่ที่ผีเสื้อนะครับ มันประหยัดยาดีครับ ไม่ได้กดยาไม่ได้กดอะไรก็เลยตีแค่ผีเสื้อพอนะครับ ถ้ากดยา เดี๋ยวได้ตังมากดยาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปตีที่จริงต้องไปตีผีดิบแหละไวสุดแล้วนะครับ ไม่ใช่ผีดิบนะบ่อผีพูดผิดนะครับ ตรงที่มัน monster ลุมเยอะๆนะครับ ที่ผมทำคลิปไปฟาร์มบ่อยๆให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปหาปาร์ตี้เราก่อน โอเคมาละ นี่ครับ ตีอยู่นี่นะครับ ไม่ค่อยมีใครมาขอเข้าร่วมทีมเลยนะฮะ <laughs> จริงก็เปิดรับทีมอยู่นะ แต่ว่าไม่มีคนขอเข้านะครับ เดี๋ยวผมพาตัวอื่นไปเก็บยาก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้เป็นมีดต้องคำสาปนะครับ ก็คือมีดกิจกรรมจากโล้นเหล็กไหลแหละนะครับ เป็นของฟรี ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะซื้อมีดคลาส3ใส่ดีไหม แต่คือช่วงนี้มันมีกิจกรรมคูณ3เข้ามานะครับ กิจกรรมคูณ3กิจกรรมคูณ3จากสร้อย แล้วก็มีปาร์ตี้ buff เข้ามาด้วยก็เลยโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่ซื้อแล้วกันนะครับ คิดว่ารอซื้อของคลาส4เลยทีเดียวนะครับ น่าจะแรงกว่า อาจจะเวลจนถึงเวล80 แล้วก็ตีแค่ จิ้งจอกเลนที่อยู่หน้าวังนะครับ ก็น่าจะได้ของดี อันนี้ก็จะอยู่สัก อยู่ยาวๆนะ จะอยู่ที่งูตรงนี้ยาวๆไปเลยจนกว่าแบบเปอร์จะไม่ขึ้นนะฮะ ต้องอยู่จนเลเวล71นะฮะ เพราะว่าเป็น monster level 60นะครับ มาลองดูว่าอยู่จน เปอร์ไม่ขึ้นเนี่ยจะได้หรือเปล่าตุ้มหูเวล2นี่คือเป้าหมายหลักเลยนะครับ เป็นเป้าหมายหลักในการเปิดตีนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ ล่าตุ้มหูเวล2นั่นเองนะครับ อันนี้ก็อยู่ได้ทั้งคืนนะฮะ เติมยาไว้แบบเต็ม 100% นะฮะสำหรับ 3 ตัวที่ไม่ได้ใช้บอทมังกรนะครับ แปลกว่าช่วงนี้เน็ตผมไม่หลุดว่ะใช้ได้ปกติแล้วแบบว่าถ้าเปิดข้ามคืนเนี่ยเน็ต มีหลุดแน่นอนนะฮะ <laughs> เฮ้ยได้เกาะเลเวล65มาด้วยตัวนี้แจ๋ว อัดยาซื้อเป็นยาแบบธรรมดานะครับได้300กว่ากระปุกนะฮะ300-400กระปุกก็ อยู่ได้ยาวๆนะครับยืนยาวๆยืนยาวๆได้สมมาแล้วโอเค หลายๆคนก็เอามาโชว์นะครับแบบว่าในกลุ่มที่อยู่ ในกลุ่มเกมโยกังนะครับก็มีใครหลักๆเลยไอดอลผมคือคุณหอยนะ คุณหอยแกเนี่ยได้หูเวล2เมื่อไหร่โชว์เมื่อนั้นนะครับมันสร้างกิเลสให้กับคนที่ดูจริงๆนี่หวังว่าจะได้กับเขานะครับตี้นี้ ดูซิว่าจะแตกที่ไหนจะแตกที่งูหรือว่าจะแตกที่ วังเย็นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปวังเย็นนะฮะ อ้าวตัวนี้ไม่ได้ใช้โสมเลยเหรอ แปลก ตีกันรัวๆนะครับ ก็มีตัวที่ตีอยู่ผีเสื้อเป็นพวกแก๊งตีดาบตีอะไรผมอะเนาะ ผมว่าอาวุธท็อป C3 เนี่ยถ้าขายได้ชิ้นละ 20M ก็น่าจะ แจ๋วละ50ได้ โอเค จัดโสมให้หน่อยตัวนี้นี่แทบไม่ต้องใช้ยาเลยนะ <laughs> นินจาตัวนี้สงสัยไม่โดนมอนตบ มันคืออันอย่างเงี้ยยังพอไหวนะฮะ <laughs> เมื่อช่วงเย็นช่วงเช้าอ่ะผมพาไปตีที่ข้างวังเย็นปรากฏว่าจบมอนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนคลาส3เสร็จเลเวล61ไปตีจิ้งจอกเลนหน้าเมืองวังเย็นนะครับตีไม่ตาย กว่าจะตีตายคือมันเปลืองมากอะ โอกาสได้ลุ้นของมันน้อยก็เลย ย้ายมาตีงูดีกว่านะครับก็เป็นผลดีนะฮะได้อาวุธ top มาเพียบเลยนะครับแล้วก็ได้สร้อยมาด้วยนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการอัปเกรดตี้นินฟาร์มหูเวล2จะตกตอนไหน EP ที่2นะครับตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ